โอเค ทีนี้พอเราได้ความต้องการทั้ง 2 ปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ step ถัดไปนะครับ เราจะเอาไปใช้งานในส่วนของ Line Messaging API หรือว่า Line OA นะครับ เราก็จะมาสร้าง Line ก่อน ให้เราคลิกมาที่ Provider สักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเปิดหน้านี้ไว้ก่อน เพราะว่าต้องเอา LIFF URL ไปใส่ในปุ่ม ผมก็ create a new channel ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Messaging API ปุ๊บ ตรงนี้ก็step เดิมเลยครับ สร้างแล้วก็ใส่ไอคอน เข้าไปได้นะครับ Demo LIFF การศึกษาแล้วก็อื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ติ๊ก 3 อันไปนะครับ ตรงนี้ กด create เลย ก็ยอมรับนะครับ ผมก็จะได้ Messaging API ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะสร้าง Rich Menu นะครับ ผมก็จะต้องไปที่ Line Manager นะครับ หรือว่า Line Official Account Manager คลิกมานะครับ ทีนี้ผมก็จะไปที่หน้าหลัก กลับมาที่หน้าหลัก แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเจอคำว่า Rich Menu ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็สร้าง Rich Menu ตั้งชื่อว่า main เวลาก็สิ้นปีนะครับ เทมเพลตผมจะเอาแค่ 2 ปุ่มนะครับ ซ้ายขวาตามที่ออกแบบไว้ใน LIFF นะครับ ในส่วนของรูปถ้าเพื่อนๆสร้างไว้เรียบร้อยแล้วก็อัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้สร้างก็จะขออนุญาตสร้างสักครู่นะครับ แบบไวๆพอเห็นภาพนะครับ Check in เช็คอินนะครับ เช็คอิน อันที่ 2 ก็คือ search ประมาณนี้มี 2 ปุ่มนะครับสำหรับเช็คอินแล้วก็ search จากนั้นเรียบร้อยก็กดใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ rich menu A กับ B มาแล้ว Action นะครับก็คืออันที่1เนี่ยก็เลือกเป็นลิงก์เลยนะครับ วิธีการก็คือให้เราเอาลิงก์ LIFF มาใส่นะครับ นี่เราสามารถคลิกมา copy LIFF URL นะครับ แล้วก็วางลงไปในลิงก์นี้ก็จะใส่เป็น form นะครับ หรือว่า check in อีกอันนึงนะครับก็จะเป็น search แล้วก็เอาค้นหามาใส่นะครับ ลิงก์เหมือนกัน ผม copy ถูกอันหรือเปล่า search อันนี้เป็นฟอร์ม นี่เป็นฟอร์มนะครับ อันนี้เป็น search นี่ 2 ปุ่มนะครับในการใช้งานแบบนี้เลย จากนั้นนะครับก็คลิกบันทึก เราก็จะได้ list เมนูที่ใช้งาน LINE LIFF นะครับ เดี๋ยวเราจะ add เพื่อนก่อนนะครับ ผมขออนุญาตเปิดโปรแกรมจำลองแล้วก็ add เพื่อนสักครู่นะครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี list เมนูแสดงปุ่มเหมือนที่เราสร้างไว้เลยนะครับ Check in กับ Search นะครับ เราลองกด Check in ก่อนปุ๊บ อ๋อ มันบอกว่า Channel ของคุณยังเป็น developing อยู่นะครับ ให้เปลี่ยน status นะครับ ก็ผมลืมเปลี่ยนนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมาในส่วนของ Line Login เหมือนเดิมนะครับ แล้วเปลี่ยนสถานะตรงนี้จาก developing นะครับ เป็น public ก็คือจากในโหมดพัฒนาเนี่ยให้เผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ ก็คลิกตรงนี้ไป แล้วก็ public ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น publish เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดย้อนกลับสักนิดหนึ่งให้มัน refresh ตัวเองนะครับ แล้วเราก็กด check in เห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะ Publish ใช้งานได้ มันก็จะขอสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ระบุผู้ใช้ เพราะว่าเราจะ get user display เข้าไปนะครับ หรือว่าชื่อ Line ไปนะครับ ก็กดอนุญาตนะครับ ทีนี้ก็จะมี Line left เด้งขึ้นมาครึ่งหน้าจอ เกือบเต็มหน้าจอก็คือ tel นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตามที่เราออกแบบไว้เลย ให้เลือกวันที่แล้วก็เวลานะครับ กดตั้งค่าไป จากนั้นกดบันทึกปุ๊บ ก็บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูในฐานข้อมูลนะครับ เราลองกด refresh เราลองกด refresh นะครับ ว่าข้อมูลที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่นี้จะเข้ามาในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีว่า คอมพิวเตอร์ผมค่อนข้างที่จะช้านะครับ เพราะว่าผมเปิดหลายโปรแกรม ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ JPD แล้วก็วันที่เลือกเข้ามานะครับ ทำงานถูกต้อง ทีนี้ในส่วนของการค้นหานะครับ ก็ search แล้วก็ค้นหาชื่อนักเรียน JPD ค้นหาปุ๊บ ก็มีชื่อผู้ใช้งานแล้วก็เวลาเข้าเรียนวันบอกเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้งาน LIFF ฟังก์ชันที่เขามีให้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ใช้งานกรอกฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ close pop up อัตโนมัติ หรือว่าให้ปิด LIFF ไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ Line Frontend Framework ของ Document ทาง Line นะครับ ก็มีให้ใช้งานครบครันเลย หรือว่าจะเป็นฟีเจอร์ในส่วนของการสแกน QR code นะครับ ก็มีให้ใช้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Line Frontend Framework นะครับ ในส่วนของมินิโปรเจกต์ในวันนี้นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับถ้าดูแล้วติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Line แอดหรือว่า Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ครบทุกท่านเลยนะครับ หรือว่าจะจ้างผมเป็นวิทยากรหรือว่าอบรม หรือว่าสอนส่วนตัวที่ปรึกษาโปรเจกต์หรือว่าทำโปรเจกต์ต่างๆ ก็สามารถหลังไมค์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนเนื้อหาในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบเทคนิคง่ายๆดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ